CEO Warning 80% ของธุรกิจ SME ประเทศไทย ตายเพราะ Cash Flow ไม่ใช่เพราะขาดทุน กระแสเงินสดหรือ Cash Flow เป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการทุกคนต้องให้ความสำคัญเป็นลำดับต้นๆ ในการทำธุรกิจ ข้อมูลนี้เราอ้างอิงมาจากเวที Investor ที่งาน The Secret Sauce Summit 2025 ในมุมของนักลงทุน Cash Flow คือตัวกำหนดความอยู่รอดของธุรกิจนั้นๆ
แต่สำหรับเราในฐานะนักธุรกิจแอมเวย์ Cash Flow ไม่ได้ไหลอยู่ในธุรกิจ
กระแสเงินสดของเราคือการบริหารเงินในกระเป๋าด้วยระบบซิกจา
คนทั่วไปมักคิดว่า Cash Flow ที่ดีคือทำยังไงก็ได้ให้เงินสดไหลเข้ามาเยอะๆ แต่ความเป็นจริงคือการจัดสรรค่าใช้จ่ายให้สอดคล้องต่อทุกแผนในชีวิตและธุรกิจ เพื่อให้เราบรรลุเป้าหมายหลักและมีทางหนีไฟฉุกเฉินในวันที่วิกฤตล้มเข้ามา โชคดีเรามีโอกาสได้เรียนเรื่องนี้จาก CPA ท่านหนึ่ง คุณเบนธนพรอนันตเศรษฐ์ปัจจุบันเธอถือครองธุรกิจ volume ยอดขาย 120 ล้าน ในฐานะ mentor พี่เบนสอนเสมอว่าไม่มีใครวางแผนที่จะล้มเหลว แต่เราล้มเหลวเพราะไม่ได้วางแผนต่างหาก การที่เรามี cash flow ส่วนบุคคลที่ดี หมายความว่าเราจะมีเศรษฐกิจส่วนบุคคลที่ดี การส่งต่อความรู้แบบนี้ให้กับผู้คน จะทำให้หัวใจของผู้ประกอบการผลิบานมากยิ่งขึ้นในสังคม
ใครมีเคล็ดลับการจัดการการเงินหรือ Cash Flow แบบใด คอมเมนต์มาแบ่งปันด้วยกัน แล้ว EP หน้ามารอชมบทเรียนผู้ประกอบการในหัวข้อถัดไป